เรายกโชว์รูมเลกซัสรามอินทรามาที่ โฟร์ Private Gallery ที่โคราชครับ ทำให้ทุกๆท่านที่เป็นลูกค้าเราได้สัมผัสถึงรถ Lexus วันนี้เรานำรถมาหลายคันหลายรุ่นมากครับและสองวันนี้เราจัดเต็มโดยมีวิทยากรที่เป็นนักทดสอบรถยนต์ระดับโลกมาเป็นวิทยากรให้เราในงานในครั้งนี้ด้วยซึ่งงานครั้งนี้จะสนุกและน่าสนใจแค่ไหนติดตามกันได้เลยครับ หลักสูตรที่ทางบริษัทของเราเตรียมมาให้เนี่ย
ครับ
เป็นประโยชน์ที่ว่าจะเอาไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันไหมครับคุณหมอ
โอ้ได้หลายด้านเลยครับก็เรื่องของ จริงๆเป็นเรื่องใกล้ตัวนะครับเรื่อง safety การขับรถ ไม่ว่าจะเป็นท่าพื้นฐานนะครับ
อ่า
การใช้อุปกรณ์ ต่างๆในรถยนต์โดยที่ทำให้เราแบบว่าใช้มี ถูกต้องมากขึ้นนะครับสองคือสำคัญคือเรื่องความปลอดภัย
อืม ใช่ไหมครับ
ครับ
เขาจำลองอุบัติเหตุนั้นอะให้เกิดขึ้นจริงแล้วให้รู้ว่ารถเนี่ย ช่วยอะไรเราบ้างแล้วเราก็เลยรู้ว่าโอ้รถช่วยเราเยอะมากคือช่วยรักษาชีวิตเราได้อะ
อืม อ๋อ
คือความรู้สึกแบบแบบ ซึ่งอันเนี้ยมันเป็นประสบการณ์เรียกว่าครั้งแรกในชีวิต
เราไม่ใช่แค่มา test drive ให้ลูกค้าเรายังส่งมอบประสบการณ์ที่หาที่ไหนไม่ได้ให้กับลูกค้าด้วย
หาไม่ได้จริงๆ
ครับ
แล้วก็เมื่อกี้ตอนที่ไปลองอ่ะก็คือมีคำหนึ่งที่รู้สึกว่าก็ประทับใจมากๆอีกประโยคนึงก็บอกว่าคือ การที่แบบพอเราได้ขับรถน่ะแล้วเรารู้สึกว่า พอเราขับรถกลับบ้านหลังจากเลิกงานแล้วที่เราแบบโอ้โหเหนื่อยมาทั้งวันอะไรเงี้ยคือเข้ามาแล้วรถน่ะทำให้เรารู้สึกคอมฟอร์ตพอเข้ามาปุ๊บรถน่ะทำให้เราผ่อนคลายแล้วก็ทำให้เรารู้สึกว่า
ครับผม
เออเหมือนเราก็หัวโล่งเราหลังจากที่เราหนักหัวมาทั้งวันแล้วเราไม่ต้องมาใช้ความพยายาม
ครับผม
ในการบังคับรถหรือขับรถอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึก
ใช่ไม่ต้องมาเครียดต่อพี่ยุ้ย พี่บ้านพี่ยุ้ยใช้ Lexus กี่คันแล้วครับผม
โอ้กี่คัน
เยอะจนผมจำไม่ได้แล้วครับเนี่ย
ประมาณ เก้าถึงสิบ คันครับผม
โอ้โหสุดยอด super loyalty การที่ผมเนี่ยมาจัดงานที่นี่แล้วก็นำประสบการณ์มาให้ลูกค้าชาวโคราชเนี่ยทางพี่ยุ้ยเนี่ยรู้สึกยังไงบ้างที่เรามาจัดกิจกรรมแบบนี้
อ่า อืม ก็รู้สึกว่าเข้าถึงลูกค้าชาวโคราชได้ดีค่ะ
อ๋อครับ
ค่ะอืมมีอะไร
เข้าถึงลูกค้าแล้วก็ present เรื่องการขับขี่เรื่องความปลอดภัยซึ่งมัน ได้ประโยชน์ต่อประชาชนทั่วไป ถ้าเกิดว่าใครได้มาฟังหรือใครได้มา test drive หรือใครได้มารับชมเนี่ยอาจะเป็นประโยชน์ครับผมจะอาจจะเป็นประโยชน์ต่อ
การขับขี่
ต่อการขับขี่ต่อการใช้รถในในแบรนด์ Lexus รวมทั้งอาจจะไปประยุกต์ ใช้ในชีวิตประจำวันก็ได้ครับ
โอ้เยี่ยมนะครับ
เมื่อกี้คุณภูมิได้ฟังการบรรยายของคุณพีรพงศ์กลั่นกรองนะครับ ซึ่งวันนี้ก็มาบรรยายเรื่องความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน
คือได้ประโยชน์มากครับ คือในถ้าในจังหวัดนครราชสีมาเองเนี่ยมันมีทางแยกหรือว่าทางอะไรที่อาจารย์พูดถึงค่อนข้างมาก
ครับ
คือ พอได้คำแนะนำไปก็เดี๋ยวจะลองปรับใช้ดูครับ เป็น skill ที่แบบ
อ่าฮะ
มันเหมือนต้องเป็นผู้มีประสบการณ์เนาะในการเอ่อมาแนะนำเรา เมื่อกี้ผมก็มีโอกาสได้ test ตัว เอ็น เอ็กซ์ สามร้อย เอช เหมือนกันนะครับ บอกก่อนว่าเอ่อพื้นฐานนะคือขับรถยุโรปมา
ครับ อืม
คราวนี้ feeling ต่างกันค่อนข้างมาก
อ่า
ครับ คือรถยุโรปอะถูกเซตมาประมาณว่ามันค่อนข้างแข็งกระด้างนิดนึงเนาะในในรถที่ผมสัมผัสมานะครับแต่พอมาเจอคันนี้คือแบบนุ่มสบายมาก
ใช่ ครับ อ่า
แล้วประทับใจมากแล้วคือ อัตราเร่งอะไรก็คือดีมากๆตอบสนองให้ค่อนข้างดี
Lexus Auto City.